น้องตองทำอะไร ทำอะไร
มันขาดแล้วหนูก็เลยเอาออก
อ๋อ โอ้โห รถก็ยังสวยเหมือนเดิม
ก็เพิ่งได้มาใหม่
น้องตองดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
โอ้โห พ่อก็ดีใจที่ได้ น้องตองได้ FC ใจดีจังเลย ต้องขอบคุณ FC นะ
ใจดีทุกคนเลยค่ะ
ใจดีทุกคน แต่ก็ต้องเป็นคนพิเศษ
พ่อ แป๊บหนึ่ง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 
แกะกระดาษนี้ออกใช่ไหม โอ้โห สวยๆเลย ดูก่อนดูก่อน โอ้ มีกระต่าย มีตะกร้าด้วย
มีตะกร้าเลย
<laughs> ก็พ่อเคยเรียกกระต่าย กระต่ายก็คือตะกร้า ใส่ของสบาย ใส่ชุด ลำ น้องตองก็จะได้ ขี่ลงไปลำแล้ว ต้องขอบคุณ FC ใจดีเลย
ขอบคุณแล้ว
ว้าย <laughs> ตกใจ โอ้โห เสียงดังเลย แจ๋วเลย น้องตองก็เอาขยะไปทิ้ง นี่นะครับ น้องตองก็ ดีใจจังเลย
ขอบคุณ FC ใจดีนะคะ ที่ซื้อรถสกูตเตอร์ให้หนูนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
โอ้โห ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ FC ใจดี
พ่อจะขึ้นกับหนูไหม
พ่อยังไม่ขึ้นหรอก พ่อจะเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้ น้องตองจะ
หมายถึงพ่อจะขึ้นไปกับหนูไหม
ก็ไป
มาขึ้น
หนูไม่ได้ขึ้นรถ <laughs> พ่อก็จะเข้าไปเก็บเสื้อผ้าไว้ก่อน เอาเลย ขี่ให้ดูหน่อย
บายบาย
โอ้โห เจ๋วจังเลยพูน ไปแล้วครับ FC พูน กีกไปแล้วครับ FC พูนนะ ไปแล้วครับ น้องตองไปแล้ว ขี่ขึ้นมาอีกแล้ว ไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไป
หนูมารับพ่อเนี่ยแหละ
เดี๋ยวพ่อเอามอเตอร์ไซค์ไปไว้ก่อน ฝนก็ยิบแล้ว
ฮะเหรอ
นี่ ฝนยิบแล้วนะ
ถ้าฝนตกเดี๋ยวหนูตั้งข้างนอก
โอ้ กั้งมันตรงไหนถ้าฝนตก ให้พ่อขับหรือว่าน้องตองขับ
หนู
ฮะ โอ้ย ไว้ใจได้อยู่บ่
ได้
ให้พ่อขับดีกว่าละมั้ง
แล้วพ่อจะถามทำไมในตอนแรก
เอาก็ถามดูก็กลัวน้องตองจะไม่ให้ขับ
ก็
จะให้ขับไหมล่ะ
อะ
ให้ขับไหม ถ้าอย่างนั้นก็เอาซ้อนก็ได้
เจซ้อนได้
ถ้า โอ้โหห่วงจังเลยน้องตอง ไม่ให้พ่อขับเลย
หนูไม่ได้ห่วง ไม่ได้ห่วงเลยเห็น
เอาไว้ข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ได้
เดี๋ยวมันก็ไหลลึดลงไปนะ
มา
โอ้ยเดี๋ยวพ่อถือ เดี๋ยวมันจะขัดเลยแล้วมันจะ
โอเค
ไม่ต้องจูงแล้ว
โอเคขึ้นเลย
รถใหม่ขนาดนี้ยิ่งจูงอีก
ขึ้นเลย
โอ้ย นาน เอาแล้วครับเอาเลี้ยวก่อน
โอเค
ไปเลี้ยวก่อน โอ้ ไปเลี้ยวไกลแท้โอ้โห <laughs> เลี้ยวตรงใกล้ๆไม่เลี้ยวนะครับ FC โอ้ ต้องไปเลี้ยวไกลๆแล้วครับเพราะว่า น้องตอง รักมากเลยนะ ไม่ให้พ่อจับเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห อ้าวจอด
รับแล้ว
พอขี่ด้วย
ตูดตูด
โอ้ยไหวไหม
ไหวอยู่
ไหวไหมเดี๋ยวนะ
ไหวอยู่
เดี๋ยวนะ <laughs> ไปลองดูสิ
โอเค
เร่งเลยโอ้ย
เอ้ยไปไม่ไหว
ฮะเร่งเร่งหน่อย
<laughs> ไปไม่ไหวไปไม่ไหวไปไม่ไหว หนูบอกแล้วว่าหนูอ่ะไปไม่ไหว
ใครไปไม่ไหว
หนู
นะพ่อขับ
โอเค
โอ้ยปิดกล้องไว้ก่อน ตึ๊บไปแล้วนะครับ FC ปื๊ดโอ้โหเร็วจังเลย
โอ้ยพ่อหนูก็บอกแล้วไง
โอ้กดหน่อยกดหน่อย อึบอึบ เอ้าเบรกหน้าทำไมไม่ค่อยอยู่ ครับนี่ก็ น้องตองอยากจะขี่เรือนะครับ FC จะขี่เรือขี่เรือไหนล่ะไปดูเรือ
อยู่กับแม่ในเสียหลักหรือว่ายังไงนี่แหละ
ไปดูเรือหน่อย
เออ
ไหนนะเรือนะ <laughs> โอ้
อ่ะลุงวาง ลองพายลองแจวดิหลายปีที่ไม่ได้พายเรือ
นั่นล่ะ
แต่ก็หลายปีจริงๆแล้วไม่ได้พายเรือแล้ว
นั่นแหละ โอ้ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ถ่ายตั้งแต่ไปหาหอยที่
หัวกระซะ เออคนก็เหมือนกัน
หลายปีแล้ว
<laughs> อ่ะลุงหว่างรำลึกความหลังทีนี้
ฮะ แล้ว
หลายปีไม่ได้แจวเรือนะคะ
ใช่แล้วอันนี้แต่ว่าอันนี้
อ๋อลุงวางพายตลอดใช่ไหมฮะ
ไม่ได้พาย
ก็นานๆพายเนาะลุงหว่าง ตอนที่เราไปหาหอยปังกันน่ะ
<laughs> นี่ โอ้เรือแบบนี้สวย
ห้วยกระซะ อืม
มาตรฐานเลยอ้าวน้องตองจะขึ้นแล้วนะ โอ
โอ้ปลาเยอะนะเนี่ย
้
อุ้ยปลา
ปลานี่
ปลาไหม
ปลานะคะทุกคน
ร
ปลาหมอเนาะ
อพอแป๊บหนึ่งตึ๊บ
เรือแบบนี้นะ
ยังเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยถ้าผายนี่นะ
อ้าวมาลุ้นกันนะคะลุงหว่างบอกว่าครั้งแรกในชีวิต
เออ เออ
อาจจะไปเอียง
ที่จะพาย
ใช่แล้ว
ซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าลุงหว่าง
เรือนะคะลงไปเลย
<laughs> ไม่รู้ก็
บัวตูมบัวบาน
ลองดูเลยแหละ
ก็จ่ายค่าน้ำเขา
เดี๋ยวก่อนนะอ้าวเดี๋ยวจะขึ้นลองดูก่อน
ลง
ปล่อยเชือกก่อนนะ
อืม
โอ้ยกลัวตกน้ำเดี๋ยว <laughs> ต้องกันไว้ก่อน
อ้าวห้อยไปก่อน
อ่า
ใช่
ถ้ามันปีนขึ้นมาแล้ว
กลัวโทรศัพท์มันละเปียก
เออ
คนน่ะไม่เป็นไรนะน้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่ขึ้นได้
อืม
ไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์
ลงแล้ว
อ้าวมา
อ้าวนู่นลุงวางไปอยู่ที่นู่น
อืม
อยู่ท้ายๆเลย
กดเรือ
กดเรือเลย
ป้าไม้พาย
แล้วหันหน้าไปแบบไหน
กดเรือนะนะ
แบบนี้ป่ะ ฮะ
กดแล้วนะ
เอาเลย
สองพ่อลูกนะคะ
เฮ้ยเราหันหลังไม่เห็น
อ้าวอ้าวอ้าวเข้าป่าหญ้าแล้ว
เอาไปไหนเรา
ของป่าแล้ว
ทีนี้
เฮ้ย
เอาตอนนี้ลุงหว่างเส้นเด้าเด้าเด้า
เฮ้ยไปแบบไหน
เอาเอาเอา
เอาจะเข้าป่าแล้ว น้องตองหัวช
อ้าว
อบใจใหญ่
โอ้ยเข้าป่าแล้ว
เอา
เข้าป่าแล้วนี่นะโอ้ยคาแล้ว
เอา
คาป่าแล้วบาดนี้
ไปให้ถูกนะลุงหว่างลงจากเรือไม่ได้นะ
เอาแล้วลุงหวางจะพายเป็นไหมน่ะ
เพราะว่ามันมีปลิงด้วยนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
ใช่
มีปลิงด้วยนะจะโดดนะ
คึกคักที่ หนองน้ำนะคะ
เลยบ่
โอ้โห
มี
นี่
คู่ไหนมาพายแจว
ปลิง ไปที่น้ำลึก
แจวนะมาแจวจิ้มจึก น้ำลงน้ำลึก พายเรือออกมาแจวโอ้โหน้องตองกับพ่อเขา โอ้พ่อลูกแจวเรือนำกัน
เอา
เอาคราวนี้เอาน้องตองจะพาพ่อไปไหนน่ะ
เอาไปเรื่อยๆเลยพี่
ตอนนี้ลอยเรือน้อยลอยวนแล้วมัน
<laughs> ไปนู่นไปนู่นเลยไปถึงนู่นเลย
ลอยวนแล้ว
ไปถึงนู่นเลยลุงวาง
โอ้
โอ
เอาลงลึกมันลึกไหมลุงวาง
้ ย ลุงวางลงกระโดดลงน้ำสิ
ลึกไหม
โอ้ลึกอยู่
ลุงวาลงอาบน้ำเลย
ไม่
โอ้
ลึกไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ท่วม
ลงเลยงั้นน่ะ
เอาดูสิมันมีปิงวิ่งตามไหม
เดี๋ยวบ่
มันมีปิงวิ่งตามไหม
ย่าจะลงเรือไหมจะพาแจว
เดี๋ยวจังเลย
เรือนี้มันเบาเนาะ
เหรอ
เออ
ลง
มาเดี๋ยวจะพาย่าแจวเรือ
พายตรงพายตรงพายตรง
ไปตรงเอาไปตรงเอาวนแล้วตอนนี้วนแล้ว
เอา รอลุ้นนะว่าจะถึงฝั่งไหม
เอาจะมาถึงฝั่งไหมนี่
ลุงวาง ค่อยจะรอลุ้นว่าเจ้าจะถึงฝั่งไหม
สอง
กิจกรรม
แล้วทีนี้
ว่าลูก
พ่อลูก
ให้ทีมย่า
จะมาถึง
ยามว่าง
กับพี่แอ
ฝั่งไหม
โอ้ยดูลูก
นลง
อ้าวตองก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวนะคะลุงหว่างก็หาทางไป
จริงๆเลยวันนี้น้องตองมีความสุขมากเลย ได้อยู่กับพ่อ
อ้าว
อ้าว
ได้ใช้กิจกรรมร่วมกับพ่อวันนี้เลิกเรียนเร็ว
ลุงหว่างก็หาทางน้องตองก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าว
เพราะว่าต่างคนต่างพาแล้วทีนี้
น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ้าวต่างคนต่างพายจะเข้าปลาเหล่าแล้วตอนนี้
อ้าว
อ้าววนวนวน
เลยเรือนี่นะ
อ้าววนวนวน
เจ๋งแต่แจ๋วว่าสั่งว่า
อ้าวอ้าว
เจ๋งแต่แจ๋ว
เออพายแบบนั้นแหละมันจะถึงฝั่งถ้าพายคนละทางไม่ถึงฝั่งแน่นอน
<laughs>
รับรอง วนกันอยู่นั่นแหละวันนี้ทั้งวัน
กลายเป็นสระน้ำไปแล้วนะคะทุ่งนา
ไม่ถึงไหนหรอก ทุ่งนาลุงพล
ให้เขาไปลงน้ำแล้ว
อ๋อ
เออจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ว่าอยู่ไม่เห็นรถน้ำ โอเคครับ
จ้ะจ้ะ
แล้วไปทางไหนโอ้ไปทางนี้บ่ โอ้
โอ้น้ำเยอะมากนะคะ
เอา
นะวันนั้นเจอปลิงตัวใหญ่ด้วยนะคะ
จะถึงฝั่งกันไหม
เอา ไปฝั่งนู้น
ปลิงถ้าพูดถึงปลิงนี่ขนลุก
อ้าวอ้าว
ทำไมมันมาฝั่งนี้ล่ะ
เลยนะทุกคนเนอะ
อ้าวอ้าว
เอาเลี้ยวนะบอนี่
เลี้ยวไว้สั้น
อ้าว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 ้
โอ ยจะไปไหนนะจะไปไหนนะ
อ้าวต้องเลี้ยวนะลุงวางนะตำอ้าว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 จะถึงริมจะถึงริมแล้ว
ชนชนชน
ชนอ้าวอ้าวพ่อลุงวางกลัวอ้าวอ้าว
โอ้ย
หันกลับหันกลับ
อ่ะมาริมนี้ทีนี้ให้ย่าลองมั่ง
อาย่าลองเร็วเร็วเร็ว
อ้าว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 
ให้ย่าไปพายกับตองทีนี้
เออให้ย่าพายกับตองงานนี้
จะถึงไหม หรือว่าพี่แอน
ย่าไม่มีประสบการณ์เรื่องการพายเรือเลยนะ น้องตองจะขึ้นกับย่าไหมไม่มีประสบการณ์เลย
ตองจะกล้าไหมย่า
ย่าจะกล้าลงไหม
ตั้งแต่เกิดไม่เคยพายเรือ
จริงเหรอย่า
จริง
เอาย่ามา
อ้าวอ้าวอ้าวขนาดลุงวางไม่ประสบการณ์ก็ยังรักเขา
โอ้โห เข้าป่าแล้ว
ลอยน้ำก็ไม่เป็น
ไป
โอ
นะย่าปิงก็
ฝั่งไหน
้ยลุงหวางเอ้ย
กลัว จะลงน้ำได้ไหม ถ้าเรือคว่ำแล้ว
ไม่ถึงฝั่งวันนี้ล่ะวนอยู่นั่นแหละ
เอาแล้วจะถึงฝั่งนี้ไหมนี่
เมื่อไหร่เราจะไปจอด
อ้าวเราไม่มีที่จอดแล้วทีนี้
เอาทางไหน ไปจอดเลยผม
น้องตองชอบใจนะคะ FC นะคะ
น้องตอง มารับย่าเร็ว
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาก็คือเขาวนไปวนมาหาที่มาไม่ได้
อ้าวอ้าวอ้าว วนลงเรือน้อยลอยวนแล้วมันนี้
นี่มาจอดตรงนี้ก็ได้ลูกนี่
ลงเรือน้อยลอยวนแล้วตอนนี้
มาจอดตรงชามตรงนี้
เออกำลังไป
เราต้องเอาดอกบัวมาปลูกเนาะให้มันดอกบัวสวย
โอ้น้องตองพายเรือเก่งนะเนี่ย
ใช่
ๆดอกบัว
พายเรือเก่งกว่าพ่ออีก พายเรือเก่งกว่าลุง
เฮ้ย
อ้าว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 
หว่างอีกนะเนี่ย เอาย่ามาขึ้น
มันเข้าไปเลยลูกมา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วๆ
ไหนที่ท่าอยู่ไหน
นี่ท่าอยู่นี่
เหรอ
อาจับไว้เอาแม่ปีไปจับ
แม่ถ้าปูดูให้ย่าหน่อยนะ
จับดึงจับไม้พาย
เดี๋ยวค่อยกด
อ่ะขึ้นมาเลยอ่ะ
ย่า
อยากจะได้เลยเนาะ
ก็ไปพายกับย่าเลยไป
เออพายกับย่าไง
ต้องไปขี่เลย
เราย่า ย่านั่ง
อ้าวยาวจะลงแล้วนะ
อ้าวโอ้ย่าน่ารักมากเลย เย้
แต่ย่าตั้งแต่เกิด
ย่าลงเรือแล้ว
ตั้งแต่เกิดย่าไม่เคยพายเรือนะ ไปเอาลุกก็ไม่เคยค่ะ
ย่าดัน
เอาดันแบบไหน
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่
<chuckles>
อย่ากับน้องตองไม่ขึ้น
เอาลองดูเอา
ไม่ตายออกไปอยากฆ่าไหมเนี่ย
ทีนี้รอบย่านะคะ
จะรอดไหมเนี่ย
เขาเคยพายไหมนี่
ไปได้
โอ้
ต้องพาไปเลยลูก
อาย่าพายคนละฝั่งกัน
เอาตอง
เออย่าพายฝั่งโน้น
เอาแล้วย่าอาชีเคยพายไหมล่ะ
ไม่เคย
อ้าว
เนี่ย
<chuckles> นึกว่าเคย เอาแล้วจะวนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ไม่น้องตองก็รู้อยู่
ตอง
ย่าเวลาจะพายทางนู้นย่า
ทางไหนเอาพายทางไหน
ไปทางนี้เออ
ก็พายแบบนี้
เอาแล้วครับสลมุนแล้วครับ
ยายพายทางนี้
เอ
FC
สลับกันสลับกัน
อย่าพายแบบนั้นแหละ
เอา <laughs> โอ้
เอ ได้แล้วได้แล้วเ
ย่าสิตกใจ
ถ้าจะไม่
อ้
แล้วผม
มาทางตองก็พายตรงนี้
ย เป็นแล้วเป็นแล้ว
พูด
คักคักไอ้รอรุ่นจะเข้าฟังได้ไหมคักคัก
เอาตกใจแล้วคุณ <laughs> โอ้
เอาย่าเอาเบียงไปนู่นเบียงไปนู่นชนต้นไม้ย่าชน
เอาแล้วพูดแล้วเอาแล้ว งวกซ้ายงวก งวกซ้ายงวกหลังแล้วบัดนี้
ให้น้องตองให้น้อง
เอา
ดัน
ไม่ต้องพายน้องตองพายคน
โอ
โอ้
โอเค
เห็น
ไป้นั่งเป็นเพื่อน
น้องตองพายแล้ว
คิดว่าย่าซีเซียนแล้วก็เห็นเรือจอดไว้นี้นะ
โอ้โหน้องตองใช้ไม้พายสองอันเลย อย่าลืมพาย่ากลับมาถึงฝั่งเด้อลูกเด้อ
ใช้อันเดียวก็ได้ลูกมันจะได้ถนัด ต้องใช้อันเดียวก็ได้ลูกมันจะได้ถนัด
ไม่เขาทำเหมือนเรือนั้นไง
ถ้าเรือนั้นนะมันจะมีสอง
เอาย่าเอาให้คืนแล้ว
เอาแล้วครับ FC